สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับเมื่อนี้พ้อกันที่วัดป่าดงนาเพลินครับ มาตามแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาเลขความฝันของอาจารย์ก็หลุดไปนะครับ แต่ว่าเขาเลขวิ่งมาสั่งเป็นว่า เขาแต่เลขวิ่งเนาะเอาส่วนงวดนี้อาจารย์เพิ่นฝันเด็ดอีกแล้วครับ ที่ได้แนวทางตัวใดพี่น้องก็เข้ามาฟังเบิ่งกันครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์อย่าลืมครับพี่น้องครับ
อาจารย์
นมัสการครับอาจารย์
ครับสาธุสาธุ
มาตามแนวทางรัฐบาลไทย
ตามแนวทางรัฐบาลไทยเนาะ
ครับงวดที่แล้วนี่
มาไหม
งวดที่แล้วอาจารย์ ฝันคักฝันแน่อยู่นะครับอาจารย์
แต่ว่าโอ้เสียดายอยู่ดีเนาะ
ครับ
ฟันเป็นตะเป็นเลขค่ะอาจารย์
แต่ว่ามันอยู่คนละหม่องเนาะ
อืม
มันก็เป็น998ซะ อัน
เพิ่นสิมางวดนี้
87 ซะ
อาจารย์ขึ้นไปเด้
จ้า
ขึ้นไปหาผู้ใหญ่เพิ่น
แม่น โอ้ยสามมันก็กันสามกันว่าเป็นแปดคนเฮ็ดเอาก็สิได้อยู่เนาะแม่นบ่
ครับ งวดนี้เป็นจังไงครับอาจารย์ฝันไปครับ
โอ้ว่านี่ฝันกัด ฝันได้ตีเอางวดนี่
ครับ
บ่เป็นตัวบ่ครับ
บ่ได้บ่ทันได้ฝันแจ้ง แต่ว่ามันก็เป็น ธรรมดา
ฝันนั่งไหนข้าหน่อย
โอ้ยฝันว่ามีโยมเพิ่นมาม่นว่าให้เพิ่นสิซื้อสามล้อให้ ซื้อสามล้อให้เพราะได้ขี่ไปบิณฑบาตว่าซั่นเด้อบ่เปลืองน้ำมันว่าซั่นเพิ่นว่า โยมมาหลายคนอยู่ดิ สิซื้อสามล้อให้ ไปก็เลยว่ากันไปมันดุงเนาะว่าซั่นเพิ่นว่า ไปบักนั้นว่าไปซื้อสามล้อคันนั้นแหละ เพิ่นนั่นเพิ่นเอาสามล้อไปหัดขับวนลองข้องลองข้องลองข้องเนาะ หัดขับสามล้อนะ
ครับ
ว่านี่ วันหนึ่งวัน อันจูงควายเถิกใหญ่สองตัวมาขายสิมาขายให้เอา มาขายปูนั่นขายปูปูมาซื้อสามล้อจะมาเอาหนึ่งเสียวควายมาขายให้เพื่อในท่านเนาะว่านี่ว่า เอาควายมาขายปูแล้วเปิ่นว่าท่าน ปูมาซื้อสามล้อตัวท่านโอ้ย ตีมันนะตีมันนะ ไล่ไป อันปูน สิมาซื้อสามล้อผู้นึงเอาควายเอาควายมาขายให้เนาะ
ครับ
ฝันคำนี้เนี่ยพอละก็เตือนไปเอาคุ้มไปซื้อควาย
อืม บาดนี้อาจารย์คิดว่าเป็นจังไรบาดนี้อาจารย์
ผมว่า ควายมันตัวใหญ่เนาะ
ครับ
ควายใหญ่มันก็สิบ่เป็นเก้า ใหญ่เป็นเก้าเป็นสี่เป็นสอง มามื้อนั้นเพิ่งฝันนั่นสิได้ออกลาวพัฒนาซ้ำ929ฝันนั่นนะ
เป็น942บ่อาจารย์
แม่น แต่ว่านั่งขับสามล้อก็สิเป็น53 63เหมือนกันตัว
ค่อยเป็น4
แม่น
ปูเป็น9 2มาแต่ไสอาจารย์
ฮะ
2มาแต่ไส
ว่า
ค่อยเป็น4อาจารย์เป็น9
เออ ว่าเสียวหยังไทยคันบ่เอาสอง
ยังว่า2มาจากไส
แต่ว่าสองมาแต่ไสก็ยังควายสองตัว
โอ้
กล้วยสองตัว
<laughs> จูงควายสองตัวขายให้ควายเถิกใหญ่
มันเลยเป็น 42มันเป็น 42
เออ
ครับหัดสามล้อหัดขับสามล้อนี่พระอาจารย์
การเอาเป็นเอาล่างแล้ว63 53
อ๋อครับ
เออเทียมไปก่อนว่า ต้องรอซะก่อน มันสิ ฝันดีกว่า เออ
เราเบิ่งว่ามันสิฝัน อีกบ่ติอาจารย์
แม่นเออ
53
63 53 ล่าง
แนวห้องข้อย แม่น
สรุปตีตัวใดนะครับพระอาจารย์เอาจะฟังนะครับมีตัวใดเนี่ยตีเราตีออกมาแล้วสรุปออกมาแล้ว
มี942ล่างนี่63 53
ครับ
วันนี้ก็วิ่งสองวิ่งสามกับสี่ วันนี้ก็วิ่งคือเก่าวันนี้กันเขาโอ้ที่ได้ไปจอดเขาอยู่วิ่งเอ้ยใครอยู่พ่อว่าตาย
เขาเลขวิ่งยืนว่าอาจารย์
เขาเรียกวิ่งสองตัว
อาจารย์มากตัวใดครับ
เก้ากับเจ็ดน่ะเขาเรียกวิ่งอยู่ เฮ้ย ผมขีดก้นไว้ตัวใดนี่ผมขีดท้ายไว้ตัวใดซั่นน่ะ
ขีดก้น
เออขีด
คิดก้นตัวใด
ขีดก้นมัน942
ท้ายไว้
เอาให้พระอาจารย์
942ขีดก้นไว้
นี่เด้เออ
ตัวใดอาจารย์
คิดก้นตัวใดครับ
94
คิดก้นเก้าสี่
เออ94กับ 53
โอ้
ตัวพันคุณพันบ่ครับอาจารย์
เออกับ92
94 92
เออ
วิ่งตัวใดก็อาจารย์
94 92
เอาไปเที่ยวเพี้ยนบ้านน้ำก็ได้มื้อนี้
วิ่
แม่น
งตัวใดก็จ้า
วิ่ง4กับ3
วิ่ง4กับ3
ที่แลนเร็วที่สุดคือ4
เออเร็วที่สุดคือ4
3แลนน้ำก้นว่าท่านอาจารย์ว่า
อืม
ฝันแตมือใดอาจารย์
สามนี่
ฝันกวนมือเลขลาวพัฒนาออกมือน่ะ มันมาออกนี่ซะ ลาวพัฒนาก็ได้เอาเก้า
มันไปเที่ยวลาวก่อนบ่อาจารย์
โอ้ไปเที่ยวแล้วบาดมันสิมาไทยอย่างเดียวฮะดิบุบาด
เออ ท่านไปเที่ยวลาวก่อน อืม
อาจารย์ท่านได้ลงทุนไว้ไปครับเสี่ยงจิบจับลอตเตอรี่ไว้ไปครับ
บ่ว่าได้ลงทุนดอก เออ
942
มื้ออันเช้ามื้อเลขออกเนาะ
อืม
เช้ามื้อเลขออกย่างมานี่ อุทัยเทวีเต้นก็จับคอตอนตอนนะ
อืม
โอ้
อุ้ยเต้นขึ้นจับขาพระอาจารย์น่ะ
เออ เออ เออมือเลขออกเลยจับมันละวะออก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 จับขึ้นมาเบิ่ง
อืม เห็นตัวใดบ้างครับอาจารย์
จับขึ้นมาเบิ่ง487 748
อุ้ย
ในโลกผมในโลกคลิปผมอยู่ดิโอ้ย
487
เลขพระสามองค์อยู่ในวัดนี่เข้าเบิดเลย
87 เลยแล้ว
อุ้ยจับไปนะครับ
นี่อาจารย์นิรุตกับเขาด้วยวันนึงหั่นที่คลิปผมลง
อืมนี่
เพจ78เลยมัน
ฟันโค้งสุดท้ายบ่อาจารย์
อันพวกพระเพิ่นแหมอันนี้เขาบ่ได้ฝันเขาตื่นมายามมื้อเช้าข่อยมาย่างออกมานี่มาหาหมู่
บ่ได้ฝัน
อันนี้เรื่องจริง
เป็นจริง
อุทัยเทวีเต้นมาจับขาได้จับขึ้นมาเบิ่งมันว่าออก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 เออ นี่พาย่างไปเอาโทรศัพท์มา
เบิ่งให้ข่อยแป๊บ
เบิ่งท่านไหนเบิ่งหาท่าน
ถ่าย
อาจารย์
ตัวเลข
มาในชุดนี้
เออ
ตัวพันคุณพันตัวใดครับอาจารย์
เนี่ยซุ่มใส่สีไว้นี่ละเออเออ
ว่า
ส้มใส่สีไว้นี่พันคุณพันเด้อาจารย์
เออ
พันคุณพัน
แต่ว่าฝันรอบนี้นี่บ่เป็นโตเนาะอาจารย์
เออ
ได้แปลเนาะค่ะ อันนี้แปลจากความฝัน
ผมก็ เหมือน ผมก็ได้ลงคลิปไว้วันนั้นคน 487 478
โอ้ยจะมันเดียง
เรียกว่าไทยเทวี ยังยั่งอยู่ ออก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 อยู่มันเต้นขึ้นจับขาเศร้ามือเลขออกพอดีย่างไปหาหมู่
คักเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
ฟันว่าฟัน
เออ
เป็นเลขฝัน
วันนี้อุทัยเทวีว่าท่านได้เปลี่ยนมากอบ่ครับอาจารย์
ยัง มันมาอยู่เมื่อน่ะมันเต้นมาหาอยู่บ่ได้ทันได้เบิ่ง <laughs> เออ
อาจารย์942มาจากไหนก็ครับอาจารย์เนี่ย
942มาฝันว่า อัน เขาคุ้มไปซื้อข้วยไง
ครับ
ก็เลยตีขับวนลงของก็เลยตีเอามาครับนั่งขับสามล้อ
ครับ
<laughs>
เอาสั่นเด้อพี่น้องเอา
6353ลาง
ครับล่างอย่างเดียวบ่ครับ
เอออันนั้นนำก็ได้ว่าเป็นหยัง เออ
ล่างนี่มั่งใดค่ะอาจารย์
แต่ยังว่าเตียวบ่ครับเอาบักสามล้อไปครับนั่นแหล้ว
อ๋อ
ว่าจะไปซื้อสามล้อเอาไปหัดขับก่อน
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ
เออ
โอ้หัดขับสามล้อ
เออ
สรุปแล้วมีเลข บนนี่942เนาะค่ะ
เออ
ล่างนี่6353
แม่น
สายวิ่งสายแลนนี่3กับ4เด้อพี่น้อง
เออโอ้สายวิ่งสายแล่นนี่หั่น
โตเน้นนี่คือ 4จ้าวิ่ง
สายวิ่งสายแล่นนี่หั่นเป็นตะม่วน